ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ดูดวงกันนะคะในคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ทำไมเขาถึงไม่ อ่านข้อความหรือตอบแชทเรานั่นเองนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าทำไมนะคะ ก่อนอื่นเรามาขอดูพลังงานตัวตนของคุณ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ ของคุณนะคะได้ Ace of Pentacles นะคะ Ace of Wands Ace of Pentacles Two of Swords Ace of Cups คือในพลังงานในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึง ชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรนะคะ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ ชาวธาตุดิน นะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันเสาร์ หรือมี พลังงานวันเสาร์นะคะ เป็นชาวอิทธิพลเนาะ หรือ ชาววันจันทร์นะคะ ชาวธาตุลม กุมตุลเมถุนนะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ ชาวธาตุดิน ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุลม ชาวธาตุน้ำนะคะ ในตรงนี้เนาะ ในพลังงานของคุณ หรือ บุคคลที่เข้ามารับชมคลิปนี้นั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรเนาะ พลังงานของคุณนะคะ เหมือนกับ การที่พยายามที่จะเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง พยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น อยู่ในจุดที่ balance หรืออยู่ในจุดที่คลี่คลาย นะคะ เหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะแก้ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น หลุดพ้นไปหรือผ่านพ้นไปนั่นเองเนาะ เราก็เลยมองเห็นถึงการที่ว่าคุณนั้น มีการพยายามปรับตัวเข้าหากับสถานการณ์ เพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้สำเร็จหรือให้ลุล่วงหรือผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะ แล้วเรามาดูผ่านenergy ของเขากันนะคะ energy ของเขาคือ Ten of Wands นะคะ ในตัวตนของเขาได้ Ten of Wands แล้วก็ Seven of Cups Seven of Wands The Sun The Hermit นะคะ ในตรงนี้นะคะ พลังงานของเขานะคะ ก็คือผู้ที่รักตนเองเนาะ เป็นพลังงาน Ten of Wands ในตรงนี้ Ten of Wands ในตรงนี้บ่งบอกถึงชาววันเสาร์นะคะ แล้วก็ชาววันศุกร์ นะคะ แล้วก็ ชาววันอังคาร ชาววันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ชาวราศีกันย์นั่นเองนะคะ ก็คือจะมีชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ชาววันอาทิตย์นะคะ ชาวราศีกันย์ นะคะประมาณนี้นะคะเขาก็มีความรักตัวเองมีความคิดที่จะพยายามที่จะเริ่มต้นหรือมอบโอกาสให้กับตนเองแต่ว่าตัวคุณตรงนี้คือมองเห็นว่าคุณต้องการที่อยากจะมีความสัมพันธ์นี้อยู่หรืออยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ นะคะคุณพยายามที่จะหาช่องทางหรือหา วิธีทางในการที่จะแก้ไข เพื่อที่จะปรับปรุงหรือปรับตัวเข้าหากับสถานการณ์ในตรงนี้นั่นเองส่วนตัวเขาเขาคิดว่า ไม่อะ คือไม่ละไม่เอาละ คือหาโอกาสใหม่ดีกว่ามองหาลู่ทางใหม่โอกาสสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆให้กับตนเองดีกว่า เขาเองเขาก็เลยเหมือนกับว่าถ้าคุณนั้นต้องการโอกาสในตรงนี้ เขาก็ให้นะ เขาก็ให้โอกาส แต่ว่า คุณจะต้องปรับปรุงตัว ส่วนเขาเองเขาก็ให้โอกาสกับคุณแล้วก็ให้โอกาสกับสิ่งใหม่ๆด้วยในตรงนี้นั่นเองเนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนั้นเป็นอย่างไร แล้วทำไมเขาถึงไม่อ่านแชทไม่ตอบเรานะคะไม่สื่อสารตอบกลับเรานะคะไม่ตอบกับการสื่อสารของเรานะคะในตรงนี้เนาะ คุณได้ The Moon The World Six of Cups แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะ The Fool ในตรงนี้เรามองเห็นถึงความคิดความรู้สึกที่เขานั้นมีให้กับคุณในตรงนี้ก็คือ การที่เขานั้นมีความรู้สึกว่าเขาต้องการอยากจะไปเริ่มต้นใหม่แล้ว อยากจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ อยากจะหลุดพ้นในตรงนี้ละเขาก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะหยุดแล้วก็ยุติความสัมพันธ์ในตรงนี้ เขามีความเซนซิทีฟมีความอ่อนไหวมีความรู้สึกว่าเขาไม่ต้องการเขาไม่อยากเอาละในตรงนี้นะคะ The Moon นะต้องการอยากจะไปเริ่มต้นใหม่หรือเขามองเห็นหรือมองหาสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าในตรงนี้แล้วนะคะ ส่วน The Fool ในตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมที่เข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะหรือชาวธาตุน้ำเนาะ เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหรือชาววันอาทิตย์ในตรงนี้นะคะ ก็เป็นได้นะคะ The World นะคะ เป็นสิ่งใหม่ๆที่เข้ามานะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะรวมถึงชาววันพฤหัสก็ได้นะคะในตรงนี้เนาะที่กำลังจะเข้ามาแล้วเขาเหมือนกับว่าเขามองเห็นแล้วว่าสิ่งใหม่นั้นดีกว่าเขาก็เลยเหมือนกับพยายามที่จะ ตัดพลังงาน energy ของคุณเพื่อที่จะได้ไปเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะนี่คือเหตุผลแล้วก็ สิ่งที่เขานั้นไม่ตอบข้อความไม่ตอบแชทหรือเพิกเฉยคุณนั่นเองนะคะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าคำแนะนำจากหน้าไพ่ของไพ่ Romance Angel นั้นจะบอกอะไรกับคุณนะคะ First นะคะคือการเริ่มต้นใหม่หรือการจีบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่า พลังงานของเขาในตรงนี้ก็คือจะบ่งบอกถึงการที่เขานั้นได้ไปเริ่มต้นใหม่แล้วมีจิตใจหรือมีความรู้สึกที่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่ในตรงนี้ก็คือเป็นการเริ่มต้นนะเฟิร์สในตรงนี้นะคะแล้วก็ฮันนีมูนนะคะเป็นการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ต่อสิ่งที่คุณนั้นมีความสนใจอยู่ในตรงนี้หรือเขาสนใจนะคะ ก็คือมีพลังงาน ที่หน้าไพ่กำลังจะแนะนำบอกว่าคุณควรที่จะไปเริ่มต้นใหม่ต่อสิ่งที่คุณนั้นสนใจที่คุณนั้น ต้องการนะคะต้องการมากกว่าในตรงนี้แล้วก็ปลดปล่อยตนเองออกมาก็คือไม่ควรที่จะยึดติดหรือ ยึดรั้ง ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะหากรู้ว่าไปต่อไม่ได้ตรงนี้ก็คือควรที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆที่คู่ควรกับคุณนะคะปลดปล่อยตนเองออกไปนะคะ ปลดปล่อยตนเองให้หลุดพ้นจากตรงนี้ออกไปซะนะคะเพื่อที่จะได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่านั่นเองนะ Insight นะคะทำตามใจตนเองนะคะ แล้วก็ Act Passion นะคะ Variance Resilience นะคะก็คือในตรงนี้นะคะก็คือทำตามใจของตนเองแล้วก็พัฒนาสิ่งต่างๆนั้นออกไปนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกพัฒนาแล้วก็ขยับขยายเหมือนกับจะเห็นภาพมากขึ้นถึงแม้ว่าอารมณ์ของคุณนั้นจะแปรปรวนก็ตามนะคุณจะเห็นภาพมากขึ้น จะเห็นถึงความชัดเจนว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันควรที่จะมีการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงนะมีการขยับขยายมีการยกย้าย นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใจของคุณต้องการสิ่งใดให้คุณนั้นทำตามสิ่งนั้นแล้วสิ่งนั้นจะนำพาให้คุณนั้นไปสู่จุดที่มองเห็นแห่งความเป็นจริงหรือเป็นไปได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ หรือสิ่งดีๆนั่นเองนะคะถึงแม้ว่าคุณนั้นจะยังมีความแบบมีอารมณ์อยู่บ้างมีความแปรปรวนมีความแบบ ยังไม่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขอะไรตรงนี้ก็ตามนะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือ แบบ เห็นได้ชัดแล้วนะคะว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นยังไงนะคะว่ามันไปต่อได้ไหมหรือไปต่อไม่ได้คือเราเห็นอยู่แก่ใจแล้วเราก็รู้อยู่แก่ใจแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วให้เรานั้นทำตามในสิ่งที่เรานั้นรู้สึกหรือนึกคิดอยู่ในตอนนี้ก็คือในใจเราคิดว่าไปต่อไม่ได้เราก็ควรที่จะหยุดแล้วเราก็เริ่มต้นใหม่เนาะในตรงนี้นะคะเฟิร์สก็ออกมาเนาะในตรงนี้นะคะโอเคแล้วก็จะเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้แก่กันอย่างนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็ถ้า มีสิ่งใดที่ต้องการคอมเมนต์นะคะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ